สวัสดีครับ วันนี้ผมมาส่งงานติดตั้งไฟ Ambient Light ในรถ Accord G10 นะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งกัน ตำแหน่งในการติดตั้งของ Accord G10 จะเป็นที่เดิมนะครับ คือเดิมๆโรงงานจะมีไฟมาอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถปรับสีได้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน แล้วก็เพิ่มในตำแหน่งมือเปิด แล้วก็2แก้ว แล้วก็จะมีคอนโซลหน้าซ้ายขวานะครับ ตัวนี้หลังจากติดตั้งไปแล้วก็จะดูเป็น VIP ขึ้นมาครับสำหรับเส้นไฟที่เราใช้จะเป็นอะคริลิกทั้งเส้นนะครับ ก็จะมี LED เรียงกันทั้งเส้นเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปิดทั้งกลางวันและกลางคืนได้ ในเวลากลางคืนเราไม่ต้องกลัวในเรื่องของแสงแยงตาเลย เพราะว่าตัวอะคริลิกเขาทำแสง soft มาอยู่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างตัวไฟเราสามารถ dim ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย หรือว่าเราต้องการเปลี่ยนสี เราก็สามารถเปลี่ยนสีผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Accord G10 นะครับ รุ่นอื่นๆก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับโอเคครับ ยังไงฝากแชร์ผลงานผมไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ